มุมแดงสาวสิงห์สอโสพิษพบกับมุมน้ำเงินรุสลาน่าวิเนฟสกาจากยูเครนครับสาวสิงห์แล้วก็รุสลาน่าครับโอ้หันล่างก่อนเลยครับสาวสิงห์ รุสลาน่าก็หันเหมือนกันครับ
อ้าวครับ
โอ้โหเดือดครับ
ไม่มีใครยอมใครหนามยอกเอาหนามบ่งเลยใส่เลยครับสาวสิงห์รอบนี้สาวสิงห์เอาละครับลุซาน่าอ้าวครับลื่นล้มครับแม่
โอ้โหเล่นเยอะจริงๆครับสาวสิงห์ครับ
ยูเครนรายนี้ก็ไม่ธรรมดาครับลุซาน่า
ก็เดินเข้ามาอีกครับแม่เข้ามาเป็นลูกชิ้นเด้งเลยครับ
สนครับลุซาน่าเดินชนอย่างเดียวโดนเหมือนกันครับสาวสิงห์โดนเหมือนกันไม่ใช่ไม่โดนนะครับ
วางแข้งซ้ายโอ้โหเจอหมัดหน้าหงายไปมีศอกครับสาวสิงห์ตอนนี้เดินเปิดเข้าหาเลยครับสาวสิงห์ก็โต้จิ้มด้วยหมัดครับโอ้โห ฉายก่อนเลยครับชิง
รักพี่เสียดายน้องครับ
โอ้โหเข้าไปเจอศอกครับ
เอา เจ้
โอ้โห
ยสาวสิงห์โดนเต็มหน้าครับอ้าวครับโดนแรกเหมือนกันครับลุซาน่าก็สับคืนเหมือนกัน
ดักสับไปแล้วครับ
อุ้ย อู้หุยอู้หุยครับยก
สับอีกแล้ว โอ้เจอหมัดหน้าหงายไปครับ
มีลูกมะกรูดโผล่ขึ้นมาทีมหน้าอีกครับอ้าวละครับ โชว์ศิลปะแล้วครับ จากสิงห์บุรีเทลงไปอีกแล้วครับอันมีบวมปูดๆขึ้นมาเล็กๆน้อยครับ
คลุกวงในเลยครับโอ้โหสาวสิงห์ครับบิดมาตีบิดแทงบิดเสียบโอ้โหเด้งตีครับตามมาด้วยศอก
คุณแม่ลูกหนึ่งนะครับ น้องวินเนอร์อยู่ข้างล่างเอาละครับเพลงศอกครับ ลุซาน่าก็ไม่กลัวครับอ้าวไปอีกแล้วครับ
ศอกมาศอกไปครับคู่นี้วงในครับเข่ามาเข่าไปตี
แม่กลัวเสียที่ไหนครับลุซาน่าแต่ว่าลูกคีบอ้าว
สาวสิงห์ว่ายังไงบิดเข้าไปเสียบโอ้โหนี่ครับศอก หักศอกเข้าไป
สู้กับสาวแกร่งได้ขนาดนี้
โอ้โหเจอหมัดหน้าหงายครับแต่ว่าคว้ามาเสียบแล้วครับรุสอาน่า
แรงยังไม่เลิกครับลุลาน่า โอ้ยมา
โอ้ยแม่จะมาบินตรงนี้เลยครับ
ทีนี้ นี่ครับแลกกันสนุกจริงๆนะครับ แพ้ชนะไม่รู้ครับแต่ว่าสมบูรณ์แบบครับคู่นี้ใส่กันหนักๆใส่กันเจ็บๆครับ จังหวะเสียบเข่าตีแบบตีผู้ชายครับนี่ครับลูกนี้ครับโอ้โห พี่ตูนี่ไม่ห่วงอะไรเสริมเลยนะครับ พุ่งเซฟสุดชีวิตครับ นี่จังหวะโรมรันพันตูพัวนัวพัวพันวงในกันครับ วางแข้งวางคืนเสียบเข่าเสียบคืนจิ้มหมัดจิ้มคืนหักศอกหักคืนครับ
อย่างที่บอกครับแหมอาวุธทันกันจริงๆครับ
The winner of the tournament is from the red corner, Sao Sing Saw Sopit. Whoa.
Muay Thai Super Champ.